ซึ่งรถมีอายุการใช้งานนะครับจะเกิดปัญหาขึ้นก็คือระยะฟรีแขนยกนะครับมันจะมีมากเกินไปและก็น้อยเกินไปครับปกติระยะฟรีแขนยกของเฮานะครับถ้าลูกค้าที่ไปเช็คว่ารถของเฮามีระยะฟรีตามค่ามาตรฐานที่บ่ก็อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า มิล กะ เส้นถึงเส้นเคือง ซึ่งนะครับในการตรวจเช็คแขนยกนะครับว่านอกจากตรวจสอบแล้วอาการที่มันเกิดยังยังรถคันนี้นะครับอาการที่มันเกิดก็คือเสียงมันซีดเวลาเขายกอุปกรณ์ขึ้นสูงสุดเบื้องอาการของคันนี้นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ เวลาเขายกขึ้นสูงสุด นี่ครับเสียงเนี่ย นะครับ นะ เวลาเวลาเขาเช็คนะครับเวลาเขาจะเช็คนะครับคือยกยกการขั้นโยกไว้ตำแหน่งสูงสุดอ่าการตรวจเช็คระยะฟรีนะครับก็โดยนะครับเมื่อยกแขนสูงสุดตัวนี้ตำแหน่งแขนสูงสุดของขั้นโยกนะครับแล้วเขามายกต่อโดยการวัดนะครับ ค่าค่าที่ตอนนี้อยู่ที่หกนะครับค่าที่ได้ถ้าเขายกต่อนะครับมันต้องได้ สิบ สิบถึงสิบห้าก็คือมันจะเหลือ ยกขึ้นไปสูงสุดเหลืออยู่ประมาณสี่เคิงหรือห้าเลขหาตรงเลขหานะครับหรือตรงสี่เคิงแม่นไหมครับในตอนนี้ฮะ ไม่สามารถยกขึ้นไปได้ต่อ นั่นแสดงว่า ระยะฟรีแขนยกบ่มี คำว่าระยะฟรีแขนยกบ่มีนั่นคือลูกสูบมันเกิดการชนแล้วเขาจะต้องตั้งให้มันย่อนต่ำลงมานะครับวิธีปรับตั้งนะครับเขาจะปรับตั้งแกนตัวนี้ นะครับน็อตตัวนี้น็อตเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับตัวนี้ปรับให้แขนมันต่ำลงมานะครับ ในอีกกรณีหนึ่งถ้ารถลูกค้า วัดแล้วมันหลายๆสมมุติว่ารถลูกค้าอยู่พี่เรายกขึ้นได้อีก นะครับยกขึ้นได้อีกเป็นยี่สิบ ยี่สิบมิล นะครับแสดงว่ามันต่ำเขาก็ต้องปรับตัวนี้ครับ ปรับเข่าแต่ถ้ามันสูงให้ปรับออก อ่าเดี๋ยวจะทดสอบวิธีปรับนะครับ
มันมันบ่ได้ดังตลอด เวลาเฮาอั่น ยู่ที่ดินนะยู่เวลาเฮาดึงกับที่มันเฮามันได้ปล่อยลงมันดังอยู่ แต่ถ้าว่างมือมันก็
แค่นั้นตัวนี้ครับ อ่าอันนี้สาเหตุตัวนี้เป็นยังมันคือเกินนะครับน่าจะเกิดการขั้นโยกตัวนี้โกงนะครับ ปกติรูปรูปทรงตัวนี้มันจะบ่เป็นจังซี่แต่มันโกงเกิดการโกงนะครับ เหมือนว่าระยะมันเพี้ยนแล้วมันไปดันดันขั้นโยกให้เกิดการโกงอะครับ อ่าเอาดิโอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องใหม่เด้อ เดี๋ยวนะครับผมดับเครื่องก่อน
โมเดล มันเป็นเอง
ตอนนี้ผมปรับเข้าไปด้านในนะครับ
สร้างไว้แขนคง
อ่า
นี่จะมาสร้างตัวว่ามันคือขึ้นสูงแต่ผมลงตามหางโอเคแน่ มันแสดงว่าสร้างจ้อยปั๊บ มันว่าหางมันลาก เจ้าของบ่ได้ประกันเสีย ส่งน้ำมันติด ไปทำงาน <laughs>
นะครับ ตอนนี้ครับผมปรับลงมานะครับประมาณ สามสี่ เกี่ยวนะครับแล้วเขาก็มาเช็ค นะครับตอนนี้อยู่เลขเจ็ดนะครับค่าที่ได้ถ้ามันค่าได้มันจะอยู่ที่เลขหกหรือประมาณเลขหาเคิงนะครับก็ยกต่อนะครับ มานะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้ครับจากที่เมื่อกี้ยกได้ได้เนาะ นะครับ นั่นอยู่ประมาณอยู่สิบมิลแม่นปะครับ อยู่จากจากเลขเจ็ดมาฮอดเลขหกนี่คือสิบมิลนะครับก็คือตัวนี้ แล้วเขาจะซองสตาร์ทเบิ้งแล้วก็ดึงให้สูงสุดว่า อุปกรณ์มันจะดังซีดเหมือนเหมือนเมื่อกี้บ่นะครับ อ่ะทดสอบนะครับเอาญาตสตาร์ทรถครับ โอเคครับเวลาเอายกขึ้นนะครับยกขึ้น นะครับมันจะบ่ดัง มันจะบ่ดัง
เรามีผลเสียตัวใดบ่ครับ
ปั๊มครับตัวที่มันดังทีดนะครับปั๊มมันจะทำงานหนักก็คือเหมือนเขายกสุดแล้วนะครับปกติเขายกสุดปั๊มมันจะทำหยุดทำงานนะครับสังเกตได้ไงเวลาเขาใส่อุปกรณ์หนักๆยกขึ้นปุ๊บปั๊มมันจะอืดพออุปกรณ์ขึ้นสูงสุดปึ๊บปั๊มมันจะเงียบไป เมื่อมันขึ้นสุดมันจะตัดแต่ถ้ามันดังอืดจังสิปั๊มมันจะบ่ตัดปั๊มมันจะทำงานตลอดตลอดตลอดคันนี้เหมือนปั๊มทำงานตลอดมันกันใหม่อ่ะนะครับอันนี้ต้องมีการเช็คนะครับนี่ก็คือการตรวจเช็คแล้วก็ปรับตั้งระยะฟรีแขนยกนะครับมันจะซอยในเรื่องไง ซอยในเรื่องยืดอายุการใช้งานของตัวแขนยกน้ำนะครับถ้าแขนเขาโอ้มันหลายเป็น เป็นสี่หาเส้นอย่างเงี้ยเวลาเขาใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วเวลามันตกหลุมมันจะกระตกขึ้นได้สูง แล้วก็แทกลงมาแม่นบ่ครับเพราะว่าระยะมันหลายเด้ นะครับแต่ถ้านี่ระยะตัวนี้น้อยนะครับเวลามันตกหลุมมันก็ขึ้นโดกขึ้นน้อยเดียวแล้วก็ลงน้อยเดียว นะครับเป็นเป็นเป็นการฟิตของมันไว้แล้ว นะครับ อ่านะครับลองเขาก็ลองสามารถลองเช็คของเฮาได้นะครับถ้ามันดังซีดให้ปรับเข้าไปถ้ามันต่ำให้ปรับออกมา โดยประมาณนี้พอเข้าใจป่ะครับ <laughs> ลองเช็คเบิ้งนะครับเพราะว่าผมเห็นลูกค้าหลายรายที่โทรกลับมาว่าหางมันยกบกวมข้างหน้าบางที่มันก็มีอยู่สองกรณีลูกค้าตั้งแขนกลางเพื่อใส่งานในการไถ จำเป็นต้องยืดแขนกลางให้ยาวเพื่อกดใบไผ่พานด้านหลังให้ลงมันอ่ามันจึงจะไถได้ อันนี้คือกรณีหนึ่งอันกรณีอ่ากรณีสองคือแขนตัวเนี้ยมันมีระยะฟรีหลายเกินไปคือมันยกต่ำอย่าลืมค่านะครับ สิบถึงสิบห้า มิลนะครับประมาณนี้ นะครับก็เป็นรูปแบบ ความรู้นะครับที่ให้ลูกค้าเอาไปใช้ตรวจเช็ครถเจ้าของดูแลบำรุงรักษานะครับกับประมาณนี้นะครับพ่อเข้าใจยี่เนาะ ถ้าพ่อเข้าใจนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปใน YouTube ของ ร้านนะครับหรือของเพจร้านนะครับ ลองเข้าไปคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับก็ลองเข้าไปเบิ้งนะครับเวลาเขาเจอปัญหาเอ๊ะจังไหนเนาะเนาะ สามารถเปิดเบิ้งในนั้นแล้วก็ลองปฏิบัติตามและเบอร์โทรครับก็ฝากเบอร์โทรไว้ว่าเออถ้าพ่อเข้าใจก็โทรถาม ได้ครับผม ประมาณนั้นครับผมครับผมครับขอบคุณครับ